I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down.
สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ข่าวขำๆกันก่อนนะครับ โชซุนนะครับซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์ของประเทศเกาหลีใต้นะครับเขาก็ได้ออกมาเขียนบทความอวยนะฮะขอย้ำอีกครั้งนะฮะว่าเป็นการอวยปาร์คฮังซอกุนซือชาวเกาหลีใต้ที่ตอนนี้คุมทีมชาติเวียดนามในวัย 61 ปีนะครับว่าเป็นยอดโค้ชที่แม้แต่เจอร์เก้นคล็อปของลิเวอร์พูลยังทำในสิ่งที่เขาทำไม่ได้ นั่นก็คือการพิสูจน์เห็นแล้วว่าเขาสามารถพาเวียดนามสร้างความสำเร็จให้เกิดขึ้นได้ในระยะยาวนะครับสำหรับปาร์คฮังซอเนี่ยสร้างความสำเร็จให้กับทีมชาติเวียดนามด้วยการครองแชมป์ฟุตบอลU23 ปีชิงแชมป์เอเชียในปี 2018 ต่อด้วยการคว้าแชมป์ฟุตบอล AFF Suzuki Cup ในปี 2018 ฟุตบอลซีเกม 2019 รวมถึงผ่านเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพในปี 2009 อีกด้วยนะครับ โดยโซซุนนะครับซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์ในออกมาเขียนบทความอวยปาร์คฮังซอสุดๆเลยนะครับโอ้โหก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปเปรียบเทียบกันได้ยังไงนะฮะบอกว่าตัวปาร์คฮังซอนั้นเก่งกว่าเจอร์เก้นคล็อปโดยเจอร์เก้นคล็อปนั้นไม่สามารถทำได้นะครับโอ้โหก็แฟนบอลมีความคิดเห็นกันอย่างไรนะครับส่วนแอดมินเห็นข่าวนี้ถึงกับ ควันออกหูเลยนะฮะเขียนไปมั่วจริงๆนะฮะ ซินเนดิน ซีดานรับอยากได้จอร์จินโญ่ วานดุมชุดขาวร่วมแจมล่าจินี่เสริมกลางฟรี เรอัลมาดริดนะครับทีมดังศึกลาลีกาสเปนเป็นทีมล่าสุดนะฮะที่แสดงความสนใจอยากได้ตัวจินี่ วานดุมกองกลางทีมชาติฮอลแลนด์ของลิเวอร์พูลไปร่วมทีมด้วยตามการรายงานจากคอร์ดิเดเร่เดโลสปอร์ตนะครับบาร์เซโลนาและอินเตอร์มิลานคือสโมสรที่แสดงตัวอย่างชัดเจนว่าอยากได้ตัวกัปตันทีมชาติฮอลแลนด์คนใหม่นะครับในวัย 30 ปีก็คือจอร์จินโญ่ วานดุมตอนนี้เหลือสัญญากับลิเวอร์พูลเพียงแค่ 7 เดือนนิดๆรายนี้ไปร่วมทัพซึ่งสถานการณ์การเจรจาสัญญาฉบับใหม่ของจอร์จินโญ่ วานดุมกับลิเวอร์พูลก็ยังไม่คืบหน้าเท่าไหร่นักนะครับและหากสถานการณ์เป็นเช่นนี้ต่อไปในวันที่ 1 มกราคมทางนักเตะสามารถเจรจาย้ายทีมได้ล่วงหน้าแบบไม่มีค่าตัวกับสโมสรนอกพรีเมียร์ลีกได้เลยนะครับล่าสุดนะครับก็เป็นสโมสรเรอัลมาดริดที่มีซินเนดิน ซีดานคุมทัพเองนะฮะก็แสดงความสนใจอยากได้ตัวจินี่ วานดุมไปเสริมความแข็งแกร่งในแดนกลางของพวกเขาเช่นเดียวกันในฤดูกาลหน้านะฮะสำหรับจินี่ วานดุมนั้นย้ายจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดมาอยู่กับลิเวอร์พูลเมื่อเดือนกรกฎาคมในปี 2016 โดยลงเล่นให้กับทีมหงส์แดงไปแล้วทั้งสิ้น 199 นัดด้วยกันนะครับโอ้โหตอนนี้ก็มาวัดใจกันแล้วนะฮะว่าจินี่ วานดุมจะทำอย่างไรกับอนาคตของเขานะฮะซึ่งณตอนนี้ทางสโมสรมีแต่สโมสรตัวดังๆเลยทั้งนั้นนะครับเป็นสโมสรระดับโลกนะฮะไล่ตั้งแต่บาร์เซโลนาเรอัลมาดริดอินเตอร์มิลานนะครับและที่แน่นอนเขาให้ค่าเหนื่อยมากกว่าที่ลิเวอร์พูลให้กับจินี่ วานดุมนะครับซึ่งล่าสุดลิเวอร์พูลก็ยื่นเสนอสัญญาไป 3 ปีพร้อมกับค่าเหนื่อย 101,500 ปอนด์ให้กับจินี่ ไวนัลดุมพิจารณาแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่มีความคืบหน้าฉะนั้นแล้วนะครับในเดือนมกราคมนี้เป็นต้นไปจินี่ ไวนัลดุมจะเจรจากับทีมไหนก็ได้แบบไม่มีค่าตัวนะครับ อดีตประธานเคมหงแดงผงาดแบบทุกวันนี้ได้เพราะนักบุญเซาท์แฮมป์ตันมีส่วนช่วย รัสคูเกอร์นะครับอดีตประธานสโมสรเซาท์แฮมป์ตันเคลมว่านักบุญเซาท์แฮมป์ตันนั้นมีส่วนกับความสำเร็จของเจอร์เก้นคล็อปและลิเวอร์พูลในทางอ้อมเพราะพวกเขาปล่อยทั้งเวอร์กิล ฟานไดค์มาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ คูเกอร์นั้นนะครับนั่งแท่นประธานสโมสรทีมนักบุญในช่วงที่เวอร์กิล ฟานไดค์ย้ายจากเซาท์แฮมป์ตันไปอยู่กับลิเวอร์พูลเมื่อเดือนมกราคมในปี 2018 ด้วยค่าตัว 75 ล้านปอนด์ซึ่งมองว่ายังไงซะฟานไดค์คือจิ๊กซอว์สำคัญในการนำทีมหงส์แดงผงาดขึ้นเป็นยอดทีมแห่งวงการลูกหนังโลกอีกครั้งอีกด้วยนะครับ ผมเคยได้คุยกันยาวๆกับเจอร์เก้นคล็อปข้างสนามอยู่ครั้งหนึ่งในเกมที่ลิเวอร์พูล คูเกอร์กล่าวกับโกเดคอมและสปอร์ตเขารู้ดีมากกับสิ่งนั้นกับเซาท์แฮมป์ตันและเวอร์กิล ฟานไดค์พวกเราก็เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาทางอ้อมให้กับลิเวอร์พูลเมื่อเราพูดถึงเจอร์เก้นคล็อปพวกเราก็ยังพูดถึงเจ้าของทีมแฟร์เวย์สปอร์ตกรุ๊ปผมยังคงรู้จักพวกเขาในช่วงเวลาที่ผมอยู่ในอังกฤษด้วยพวกเขามีความอดทนที่ดีและอนุญาตให้เจอร์เก้นคล็อปสร้างทีมในแนวทางของตัวเองและสร้างวัฒนธรรมของเขาขึ้นที่นั่นในทุกวันนี้ทุกคนก็ได้เห็นความสำเร็จอันยอดเยี่ยมที่เกิดขึ้นในช่วงปีก่อนหน้านี้แล้วแต่ความสำเร็จเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นในช่วงค่ำคืนมันต้องใช้เวลาลิเวอร์พูลเองก็เคยเล่นในศึกยูโรปาลีกมาแล้วผู้คนมักลืมสิ่งนั้นไป ฉะนั้นแล้วเซาท์แฮมป์ตันนะครับก็คือสโมสรที่มีส่วนช่วยให้ลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จหรือคุณจะเถียงก็แน่นอนนะครับก็ดึงมาหลายรายเลยนะครับสำหรับนักเตะของเซาท์แฮมป์ตันยกตัวอย่างเช่นตัวเป้งๆเลยนะฮะนั่นก็คือซาดิโอมาเน่กับเวอร์กิล ฟานไดค์นั่นเองนะจ๊ะก็ขอขอบคุณด้วยแล้วกันนะฮะ เอียนไรชี้หงแดงบูจิ้งจอกคือบททดสอบที่สำคัญ เอียนไรนะครับตำนานกองหน้าของอาร์เซนอลชี้ว่าลิเวอร์พูลจะเจอบททดสอบครั้งสำคัญในการเผชิญหน้ากับเลสเตอร์ซิตี้ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษในสุดสัปดาห์นี้นะครับ หงแดงลิเวอร์พูลครับเจอปัญหานักเตะบาดเจ็บหลายรายโดยเฉพาะในแนวรับที่ตัวหลักหายหน้าหายตาไปเกือบหมดรวมถึงโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่ติดเชื้อโควิด -19 ซึ่งเอียนไรท์ก็มองว่านี่คือบททดสอบที่สำคัญอย่างยิ่งของเจอร์เก้นคล็อปและลูกทีมที่จะก้าวผ่านช่วงเวลานี้ไปได้หรือเปล่านี่คือบททดสอบที่แท้จริงของลิเวอร์พูลจากปัญหาการบาดเจ็บพวกเขาก็ไม่มีแบ็กโฟร์ตัวหลักไรซ์เก่าในรายการไรซ์ตีเฮาส์แต่สิ่งที่ผมชื่นชอบเกี่ยวกับลิเวอร์พูลก็คือพวกเขาก็ไม่ได้มองหาที่จะซื้อใครมาแทนที่ในเดือนมกราคมซึ่งพวกเขาก็ไม่ได้ตื่นตระหนกเลยเรารู้ว่าโมเมซาลาห์จะไม่ได้เล่นแต่พวกเขาก็มีดิโก้โชต้าที่สามารถเล่นได้ในทุกตำแหน่งในแนวรุก ถ้าพวกเขาสามารถเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ทีมนี้ได้ ซึ่งผมก็คิดว่ามันเป็นอะไรที่ยากมากๆ เพราะจากสิ่งที่เลสเตอร์ซิตี้ทำนักเตะที่พวกเขามีเจมี่วาร์ดี้ยิงประตูใส่ทีมระดับท็อป เจมส์แมดดิสันไม่ได้อยู่ในทีมชาติอังกฤษและยูริสติเลมองก็ทีเด็ดกองกลางของลิเวอร์พูลจะต้องรับมือกันอย่างถูกต้อง ถ้าหากลิเวอร์พูลไม่อาจปิดพื้นที่ในแดนกลาง และเจมี่วาร์ดี้สามารถเจาะแนวรับที่ไม่มีตัวหลักอยู่ภายในทีม เรากำลังพูดถึงบางอย่างที่สร้างความเจ็บปวดให้กับลิเวอร์พูลได้ หากลิเวอร์พูลสามารถผ่านบททดสอบแผงหลังชุดนี้บางทีโชต้าก็จะก้าวขึ้นมาพร้อมกับทำผลงานที่ดี คุณก็ต้องบอกว่าพวกเขายอดเยี่ยมทั้งจิตใจและร่างกายนะครับ ส่วนทางด้านล่าสุดนะครับซาดิโอมาเน่ถึงเมลวูดแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังเดินทางมาสมทบนะครับ และก็น่าจะถึงที่เมืองลิเวอร์พูลแล้วนะครับ นั่นก็คืออาริซงเบเกอร์และโรเบโตเฟอร์มิโนนะครับ ก็ข่าวที่ออกมาก่อนหน้านั้นนะครับ มีคนติดโควิด -19 ซึ่งเป็นนักเตะทีมชาติบราซิลนะครับ ก็กลัวกันนะครับว่าจะเอามาติดอาริซงเบเกอร์กับโรเบโตเฟอร์มิโนซึ่งล่าสุดไม่ได้ติดนะครับ ทั้งสองคนตรวจแล้วนะครับ มีเรื่องออกมาเป็นลบนะครับ ฉะนั้นแล้วทั้งสองคนนี้จะได้ลงสนามพบกับเลสเตอร์ซิตี้อย่างแน่นอนนะครับ ในส่วนของอาริสันเบเกอร์และโรเบโตเฟอร์มิโนส่วนในรายของซาดิโอมาเน่ฟิตสมบูรณ์อย่างแน่นอนนะครับ ก็มาลุ้นกันนั่นก็คือติอาโกอาคันตาร่านะครับ และก็ฟาบิโยที่ยังไม่เห็นภาพในการซ้อมนะครับ อันนี้ต้องติดตามข่าวกันให้ดีๆนะครับ อาจจะซ้อมอยู่แต่ว่ายังไม่เห็นซ้อมแบบจริงจังเท่าไหร่นะครับ ถ้าหากเป็นอย่างนี้แล้วนักเตะที่ดันสู่ทีมชุดใหญ่ขึ้นมาก็คือ 8 ดาวรุ่งที่ดันขึ้นมานะครับ ก็มีทั้งเบลลี่คูเมเตโอดันขึ้นมาด้วยนะครับ แล้วก็กองหน้าพอลกัสเซลนะฮะ ซึ่งเป็นเด็กชุดยู 23 ปีที่เจอร์เก้นคล็อปดันขึ้นมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่นะฮะ เอามาเผื่อเหลือเผื่อขาดนะฮะในกรณีที่หากจะต้อง มีใครบาดเจ็บไปอีกนะครับ เพราะว่าของพวกเรานี่ขาดซาร่าไป 3 แมตช์นะครับ ส่วนกองกลางนะฮะก็ลุ้นกันระหว่างตีโก้กับฟาบิโยนะฮะ ส่วนเซนเตอร์แบ็กน่าจะเป็นนาธานียลฟิลิปยืนจับคู่กับโจเอลมาติปนะฮะ นี่คือสถานการณ์ล่าสุดนะครับโรเบโตเฟอร์มิโนและอาริสันเบเกอร์ไม่ติดโควิด -19 แล้วนะครับ ผลตรวจออกมาเป็นลบ ส่วนซาดิโอมาเน่นั้นฟิตเต็มร้อยนะครับ ยิ้มหวานอยู่เลยนะครับ ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 19 พฤศจิกายนนะครับ
My head is heavy, let me lay it down. Into your lap, I would love to drown. I need that story I used to hear to run on and to and disappear. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart. Your story.